สุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง ผัดเป็ดไก่บ้านใส่สะตอพี่น้องเออเหมากูตัวแต่พี่น้องเดี๋ยวไปกินกันเลยพี่น้อง ว่าดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับจองบ่าวสิทธิ์ Channel แฟนเพจเหมือนเดิมพี่น้องมาแล้ววัตถุดิบบ่าวสิทธิ์เกลือให้เราพี่น้องไก่บ้านพี่น้อง อันนี้ไว้ต้มไม่กินไม่แน่ลวกได้กี่เตี๋ยว นี่ผัดเป็ดพี่น้องบ่าวสิทธิ์ผัดเป็ดพี่น้อง หอยหนังอะล้าพี่น้องทุดรอยล้าไม่ต้องกดปลำตำเพลงลงมาลายเครื่องลายเครื่องก่อนเลยพี่น้อง ขั้นตอนแรกพี่น้อง ลายเครื่องลายเครื่องก่อนพี่น้อง แล้วก็ปัด ปัดเนื้อไก่ บัดที่จะหยดน้ำมันสักนิดกันพี่น้องเออ ผัดเป็ดไอ้ใหญ่ผัดเป็ดใหญ่มันปืดเนี่ยพี่น้อง โอ้ยทุดหลาวพี่น้องหนังอะละทุดรอยหลาวแล้วพี่น้องเออ อ่า อะไรก็ได้ไปเลยพี่น้อง ปัดเกลือให้อ้อมก่อนสักนิดพี่น้อง อืม โอ้ยได้แรงหลาวแล้วพี่น้องเออ เดี๋ยวปัดเกลือหยดน้ำมันน้อยๆพี่น้อง อ่าบาดนี้เป็ดเป็ดพี่น้อง ปัดกัดไก่บ้านพี่น้องได้แรงออกหลาแล้วพี่น้อง นัดนัดหลาเลยพี่น้องเมนูนี้ อ่า ได้แรงออกแล้วพี่น้องเออ อ่ะเครื่องอ้อมเรากันใส่ไข่กันเลยพี่น้อง บาดนี้จ่ายมือนะพี่น้องนะบาดนี้ล้างมือมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเออ ปัดเป็ดไก่บ้านพี่น้องเออ นัดเมนูนี้พี่น้อง แกงคั่วกระเบือกิน ตุกเบอร์พี่น้องเอาปัดเป็ดกันแล้ว ปัดไปเนี่ยพี่น้องปัดปัดจนหวายจุกพี่น้อง อ่าแล้วก็ก็ได้น้ำก่อนละเองพี่น้อง เอาพี่น้องเดี๋ยวก็มาเลยละไก่ทุกกันพี่น้อง เอาพี่น้อง เนี่ยไก่กระทุกแล้วเดี๋ยววาริดได้ต่อเลยเดี๋ยวมันวาริดเอ็นต่อมีเลยพี่น้องแล้วก็ปัดเป็ดได้ต่อไปเลยพี่น้องเออโรยปัดเป็ดไก่ได้ต่อพี่น้อง นัดลาวพี่น้อง เอาเดี๋ยวจะกมามาใส่เครื่องปรุงกันเลยพี่น้อง ใส่เครื่องปรุง ไก่ทุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่งเลือดแล้วพี่น้อง รสดีพี่น้อง อ่ะโรยพี่น้องเออ รสดีน้ำตาลแป้งหวานเกลือพี่น้อง อ่า นัดลาวพี่น้องเมนูนี้โอ้ตางะลาวแล้วพี่น้อง ใส่แรงพี่น้อง สุดเลยแล้วพี่น้องเออ ผัดเป็ดไก่ได้ต่อพี่น้องเออ อ่าเดี๋ยวหยดน้ำปลากลมๆน้อยๆพี่น้อง อ่ะ ได้พี่น้องปอมอมเดี๋ยวเดี๋ยวก็โรยโรยนี่เลยพี่น้องนี่ทุกเลวพี่น้อง จำจำเลยพี่น้อง อ่า เดี๋ยวโรยดี ใส่ใบกรูดก่อน ผัดเป็ด ไก่ได้ต่อพี่น้องนี่ใส่ใบกรูดพี่น้องเออ นัดพี่น้อง เมากูตัวแต่พี่น้องตัวเดียว ได้แรงอกว่าของกำพี่น้องเออรุดรอยเลย หนังอะเลยพี่น้อง หลายเบอร์แล้วไม่ได้ปัดเป็ดไก่ นี่พี่น้อง ไก่บ้าน อ่ะเลยแต่พี่น้อง เด็ดเลยพี่น้องอ้อมรวยๆเลยนี่ทุกแรงเลยพี่น้องเดี๋ยวการตอนทุกตายเราใส่นี่รวยเลยพี่น้องอ่ะรวยลูกเป็ดออกไปเลยพี่น้อง รีบรีบดีกว่าพี่น้อง อ่ะ เอาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้จักจักเดียวพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้วพี่น้องปัดเป็ดไก่บ้านใส่ตาต่อพี่น้องเออเหมากลูกตัวแต่พี่น้องเดี๋ยวไปกินกันเลยพี่น้องมามาพี่น้องมา สุกแล้วเตียนพี่น้องเออปัดเป็ดไก่บ้านใส่ตาต่อมาตาพี่น้องจิ้มกันเลย จิ้มกันสักตัวเติบๆนี่พี่น้อง อ่ะ โรยนัดลาวพี่น้อง ว่าผมคำพี่น้อง มาตาบ้านบาทิตพี่น้อง อ่าได้แรงพี่น้อง อืม น้องเนี่ยตอมชอบพูสุกเรื่อง ได้ยัง โอ้ยนะพี่น้องลองไปทำกินเลยโอ้ย ถ้าก็จอเป็ดหมาได้แค่หมา ไก่จอเป็ดใส่กลางน้อยมั้ง ปรุงดำจะจบได้เลยพี่น้อง วิธีทำมาหรือตามแล้ว แต่ไม้ ต่างบ้านลองไปทำกินได้มั้ง ได้เรื่องเหรอ นั่น เอาไป เดี๋ยววันนี้ก็ตัวไปกินก่อนพี่น้อง ลองไปทำกินได้พี่น้องนะปัดเป็ดไก่บ้านได้ตาต่อพี่น้องทุดเลยแต่ปักนอกไปนี่ไปแล้วอ่า ไม่ต้องพูดได้เลยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี อย่างแม่งขอพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเลยมาพี่น้อง ว่ากดไลค์กดแชร์บ่าวสิทธิ์กันบ้างนะเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปพี่น้องแหล่คลิปหน้าบ่าวสิทธิ์อ้าเมนูได้มากว่าปีว่าน้องลาวพี่น้องรอบชมนะคลิปนี้บ่าวสิทธิ์ก็ตัวลาไปก่อนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง